Part หนึ่งนะคะเราก็จะใช้ top plane นะคะ แล้วเราก็สร้างวงกลมออกมานะคะ ปรับขนาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขนาดของเรานะคะ แบบไม้เนี่ยเราก็จะเพิ่มคูณ ยี่สิบ เข้าไปนะคะ แล้วเราก็วาดวงกลมสองวงนะคะ แล้วก็เราจะใช้เส้นนะคะลากขึ้นไป แล้วเราก็จะใช้ mirror นะคะ เพื่อทำเป็นอีกอันหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตัดนะคะ แล้วเราก็จะวัดขนาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราปรับขนาดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน Circular Sketch Button นะคะ ทำ หก ชิ้นนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นลายมานะคะ แล้วเราก็ จะใช้ครึ่งวงกลมนะคะ วาดไป ค่ะ แล้วเราก็จะ วัดขนาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วพอเรานะคะวัดขนาดเรียบร้อยเราก็จะใช้ฟังก์ชันเดิมนะคะ Circular Sketch Button นะคะทำ ขึ้นมาอีกหกชิ้นนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะตัดค่ะ ตัดส่วนเกินออกไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ Extrude Cut ได้เลยนะคะ ส่วนความสูงนะคะ เราจะใช้ที่ หก มิลนะคะ แล้วเราก็ใส่สีอะไรเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ค่ะ part ที่สองนะคะ เราก็จะใช้ top plane เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ใช้วงกลมนะคะ แล้วก็วัดขนาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คูณ ยี่สิบ เข้าไปที่เราบอก part แรกนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นลายออกมานะคะ แล้วเราก็ใช้ครึ่งวงกลมนะคะ วาดเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะวัดขนาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เมื่อเราวัดขนาดอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะตัด นะคะ ค่ะแล้วเราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็ extrude cut ได้เลยนะคะ ความสูงก็ หก มิลเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็จะ มาทำวงกลมนะคะ แล้วก็มาวาดวงกลมนะคะ ขนาดก็คูณยี่สิบเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ extrude cut อีกรอบหนึ่งนะคะ ความสูงก็จะเป็น หก นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่สีใส่อะไรให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ ค่ะ แล้วก็ part ที่สามนะคะ เราก็จะใช้ วงรีนะคะทำ ฐานนะคะ แล้วก็จะใส่ขนาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาวงกลมมานะคะทำสองอันนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นรูใส่นะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราวัดขนาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะถึงขั้นตอน extrude cut นะคะ ความสูงเราก็จะใส่หกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ปรับสีใส่อะไรให้สวยงามนะคะ ค่ะ part สี่เราก็จะใช้ top plane เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะลากวงกลมมานะคะ เป็นสี่วงนะคะ วงเล็กแล้วก็วงใหญ่ด้านนอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรับขนาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ลากเส้นนะคะ เชื่อมติดกันนะคะ หลังจากนั้นก็ extrude cut ได้เลยนะคะ ความสูงก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ใส่สีอะไรให้สวยงามนะคะ part ที่ห้านะคะ แล้วก็เป็นแท่งนะคะ ความกว้างนะคะจะเป็นสิบห้า ความสูงจะเป็นห้าสิบนะคะ แล้วก็ ใส่สีให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงแท่งเสานะคะ เราก็จะความสูงนะคะ เจ็ดจุดสี่ นะคะ ความ ขออภัยค่ะ ความกว้าง เจ็ดจุดสี่ นะคะ ความสูงก็ใช้เป็น สิบสอง นะคะ ก็ใส่สีให้เรียบร้อย